สวัสดีครับ พวกผมนะฮะ กลุ่ม My Ham ซึ่งประกอบไปด้วย 2 คน ผมนายกิตภาส ภูมิมารักษ์ 5/1 และ Chanchai Chumuenwai ม.5/1 เหมือนกันครับ จุดประสงค์ที่เราทำหัวข้อ My Ham นะฮะ เพราะว่า แฮมสเตอร์เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมขนาดเล็กทำให้มีผู้ซื้อแฮมสเตอร์จำนวนมาก ซึ่งแต่ละบ้านมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยในการเลี้ยงแฮมสเตอร์ที่แตกต่างกันออกไป บางบ้านอากาศร้อน บางบ้านอากาศเย็น ซึ่งอาจทำให้ส่งผลกับ การเลี้ยงแฮมสเตอร์ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความ sensitive ต่อปัจจัยเหล่านี้ได้ เราจึงสร้างกรงเลี้ยงแฮมสเตอร์อัจฉริยะที่คอยแก้ปัญหา และอำนวยความสะดวกแก่ผู้เลี้ยงแฮมสเตอร์และแฮมสเตอร์ขึ้นมาครับ อุปกรณ์การทำงานนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้จะมีดังนี้ Node MCU ESP 8266 เป็นตัวรับโค้ด การทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ และ สามารถเชื่อมการทำงานบนมือถือผ่าน Wi-Fi ได้ และ Servo Motor เป็น มอเตอร์ไฟฟ้าที่นำมาใช้ในการควบคุม การหมุนหรือตำแหน่งของอุปกรณ์ DHT11 เป็นอุปกรณ์ที่คอยรับและวัดค่าอุณหภูมิและความชื้นออกมาให้เราดูครับ วิธีการทำงานนะฮะ วิธีการทำงาน กรงแฮมสเตอร์ของเราจะประกอบไปด้วยเครื่องให้อาหารพัดลมตรวจอุณหภูมิอัตโนมัติ โดยการทำงานเครื่องให้อาหารเราจะใช้เป็น Servo Motor เป็นตัวหมุน เปิดปิดและจ่ายอาหารให้กับแฮมสเตอร์ โดยสามารถสั่งการได้ด้วยมือถือจากแอป Blynk บนมือถือ และ หลักการทำงานของพัดลมตรวจอุณหภูมิของเราใช้เป็น DHT11 เป็นตัววัดอุณหภูมิความชื้นซึ่งจะทำงานต่อเมื่อมีอุณหภูมิสูงเกินกว่า 28 องศา พัดลมจะทำงานเองอัตโนมัติ และ อุณหภูมิต่ำกว่า 28 องศา พัดลมจะปิด การทำงานของพัดลมอัตโนมัติครับผม และเราสามารถตรวจดูอุณหภูมิได้ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้เหมือนกันครับผม
เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ได้เวลาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ได้เวลาวิ่ง กลิ้งนะกลิ้งนะแฮมทาโร่สนุกจริงๆ ที่กลิ้งไปกับแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน
ประโยชน์ของกรงแฮมสเตอร์นะฮะ กรงแฮมสเตอร์อัจฉริยะของเราจะทำให้การเลี้ยงแฮมสเตอร์มีความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยของแฮมสเตอร์ของเรามากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเอาถาดอาหารออกมาเทอาหารใส่ใหม่และสามารถเติมอาหารจากนอกกรงแล้วสั่งการด้วยมือแทนได้ และเมื่ออุณหภูมิสูงพัดลมก็จะเปิดให้อัตโนมัติโดยที่จะทำให้แฮมสเตอร์ของเราไม่ร้อนจนเกินไป ราคาอุปกรณ์รวมทั้งหมดเลยนะฮะ จะมี servo motor ราคา 38 บาท และ DHT 11 50 บาท Node MCU V3 ESP 8266 75 บาท ถ่าน 9 โวลต์ 60 บาท และแผ่นพลาสบูด 160 บาท พัดลมระบายอากาศเราได้มาฟรี และกรงเราก็ได้ฟรีเหมือนกันครับ ราคารวมทั้งหมดเราเลยได้เป็น 383 บาทครับ วันนี้พวกผมกลุ่ม My Ham ก็ต้องขอจบการนำเสนอกรงแฮมสเตอร์อัจฉริยะของเราไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ